วันนี้เวลา18นาฬิกา27นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะด็จออกนับพระที่นั่งอภพรสถานพระราชวังดุสิตในการนี้ส่งสกรีนข้อความ ระราชทานด้วยหมึกลงบนถุงพระราชทานสําหรับเด็กและทรงบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจําเป็นต่างๆลงในถุงพระรชาชทานสําหรับเด็กจํานวน1000ันถุงเพื่อพระราชทานแก่เด็กในพื้นที่ประสบอุทกภัยท้งนี้ด้วยทรงห่วงใยครอบครัวประชาชนที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กทารกแรกเกิดและเด็กเล็กที่อยู่ในสถานการณ์อุทกภัยร้ายแรงจึงทรงพระกรุณาโปรดกระัาหรือกระหม่อมให้จัดทําถุงพระรชาชทานสําหรับเด็กตลอดจนจัดหาสิ่ง ของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กบรรจุลงในถุงพระราชทานอาทิตตุกตาพ้าห่มเป้อุ้มเด็กนมผงอาหารเด็กผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำลีฟองน้ำเช็ดตัวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและผลิตภัณฑ์ซักล้างสำหรับเด็กโดยพระราชทานสำหรับเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุสองขวบเพิ่มเติมจากถุงพระราชทานทั่วไป จากสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของประเทศไทยเป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ติดแม่น้ำโขง ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนบาดเจ็บและเสียชีวิตรวมถึงเกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจํานวนมากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรดกระหม,ม่อมให้องค์ขมนตรีผู้ราชการจังหวัดร่วมกับหน่วยราชการในพระองค์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปัมภมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้เ,เร่งเข้าให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยมีพระราชกระแสะให้เชิญสิ่งของพระราชทา,านไปช่วยเหลือผู้ประสบทกฤฤภัยอย่างเร่งด่วนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่น,น่านพะเยาแพร่ตากพิษณุโลกหนองคายและเลย ทั้งทรงพระกรุณาโปรโดกระาบทกรมหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานและจัดรถครัวสนามปรุงอาหารให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ประสบภัยต่างๆเมื่อสถานการณ์อุทกภัยเริ่มคลี่คลายจำเป็นต้องฟืน้นฟูและทำความสะอาดบ้านเรือนที่มีเดนโครนไหลามากับน้ำทับถมเป็นจำนวนมากจึงทรงพระกรุณาโปรโดกระาบดกรหม,ม่อม พระราชทานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพรอบอุปกรณ์ประกอบให้แก่หน่วยบัญชาการอาหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับนำไปช่วยเหลือประชาชนซึ่งถือเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยทุนแรงในการทำความสะอาดและฟื้นฟูบ้านเรือนที่สาธารณะประโยชน์วัดถนนและสถานที่ราชาการเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปะกติโดยเร็ว นอกจากนั้นยังมีพระมหากรุณาที่คุณแก่กลุ่มบุคคลที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยจิตสาธารณะโดยทรงพระกรุณาโปรดกระเบิดกระหม่อมพระราชทานพวงมาลาไปวางที่หน้าหีบศพผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการศพแก่จิตอาสาที่เสียชีวิตรวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดกระเบิดกระหม่อมให้รับจิตอาสาที่รับบาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ครั้นี้ได้มีพระราชกระแสทรงห่วงใยประชาชนผู้ประสบภัยทรงชื่นชมและพระราชทานกำลังใจกับจิตอาสาจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคราัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนซึ่งต่างเสียสละกำลังกายกำลังปัญญาและกำลังทรัพย์มาร่วมกันปฏิบัติการให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย ต่งร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มกําลังทำให้ประชาชนได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีเป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการให้ทุกคนมีจิตอาสาพร้อมที่จะเสียสละและช่วยเหลือซึ่งกันและกันจนสามารถทําให้สถานการณ์รุนแรงคลี่คลายลงได้ตามลําดับ ในวันที่30กันยายน2567ส่ทรงพระกรุณาโปรโดกระรบกระหม่อมให้องค์คมนตรีเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน3,271ถุงไปมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่และในอำเภอนักขอประชุมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อเชิญไปมอบแก่ครอบครัวที่เป็นเด็กทารกแรกเกิดและเด็กเล็กที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทก,กภัย